สวัสดีครับ แม้ปัจจุบันตลาดหุ่นยนต์จะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจอยู่บ้าง แต่ปัญหาการขาดแคลนแรงงานก็ยังผลักดันความต้องการหุ่นยนต์ให้มีการเติบโตอย่างมั่นคง ควบคู่ไปกับกระแสหลักของรถยนต์ไฟฟ้า ที่กำลังเป็นการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงแนวทางการพัฒนาหุ่นยนต์ของผู้ผลิตญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเซกเมนต์หนึ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นให้ความสำคัญครับ โดยเล็งเห็นว่าหากไม่พัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ให้ก้าวหน้า ญี่ปุ่นอาจจะต้องเสียตำแหน่งในตลาดหุ่นยนต์โลกก็เป็นได้ ซึ่งแนวทางที่น่าจับตาของผู้ผลิตหุ่นยนต์ญี่ปุ่นมีสองเรื่องหลักครับ มาเริ่มกันที่แนวทางแรก หุ่นยนต์สำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ เนื่องจากอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นผู้บุกเบิกการนำหุ่นยนต์มาใช้เป็นรายแรกๆ จนถึงปัจจุบันมีหุ่นยนต์ในโรงงานผลิตยานยนต์ทั่วโลกแล้วมากกว่า หนึ่งล้านตัว หรือคิดเป็นหนึ่งในสามของหุ่นยนต์อุตสาหกรรมทั่วโลก ซึ่งท่ามกลางเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้านี้เอง ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์มีการแข่งขันที่รุนแรงยิ่งขึ้น และจะทำให้ผู้ผลิตยานยนต์นำหุ่นยนต์มาใช้งานมากยิ่งขึ้นเช่นกัน การพัฒนาหุ่นยนต์ให้ตอบรับกับยุคของรถยนต์ไฟฟ้า จึงเป็นแนวทางใหม่ที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หุ่นยนต์หยิบจับชิ้นงานขนาดใหญ่ของฟานักสำหรับติดตั้งแบตเตอรี่รถ EV ที่มีน้ำหนักมาก เข้าไปในรถยนต์ที่มีขนาดกระทัดรัด ทำให้ต้องออกแบบหุ่นยนต์ให้เพรียวบาง มีองศาในการขยับกว้าง หยิบจับชิ้นงานได้อิสระ และรับน้ำหนักได้มาก ด้วยโจทย์นี้ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างหุ่นยนต์ โดยนำ Serial Link Mechanism ที่ใช้ในหุ่นยนต์ขนาดเล็กและขนาดกลาง มาแทนที่การใช้ Parallel Link Mechanism ในโครงสร้างเดิม ยัสคาวะเป็นอีกรายที่ตอบรับเทรนด์ EV โดยวางแผนพัฒนาหุ่นยนต์สำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ในปีงบประมาณนี้ สำหรับอีกแนวทางที่จะมีการผลักดันในการพัฒนาหุ่นยนต์ ก็คือหุ่นยนต์ต้องไม่ได้มีแค่ประสิทธิภาพที่ดี แต่ต้องมีแนวคิด Friendly Robot คือใช้งานง่าย สามารถทำงานร่วมกับคนได้สะดวกด้วย ซึ่งเคสที่น่าสนใจในแนวทางนี้ ก็มีชุดเครื่องมือ Remo Link for Developer ของบริษัท Remote Robotics ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง Kawasaki Heavy Industry และ Sony Group ครับ ชุดเครื่องมือนี้ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการทำงานของ System Integrator กับหุ่นยนต์จากทางไกล และเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่สามารถทำงานได้จากเหตุผลทางกายภาพ มีบทบาทมากยิ่งขึ้น ครับ จบลงแล้วกับแนวทางการพัฒนาหุ่นยนต์ ซึ่งแน่นอนว่าเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าจะสามารถช่วยงานเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม การพัฒนาคนให้ใช้เทคโนโลยีได้ก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถกด Subscribe ได้ที่ Mreport Channel วงในอุตสาหกรรม และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ